คดีฆาตกรรมนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นในจังหวัดสุโขทัยเกิดขึ้นเมื่อ 17 ปีก่อนนะคะ แต่ว่าจนถึงเวลานี้ตำรวจก็ยังไม่สามารถติดตามตัวผู้ก่อเหตุได้ สวนทางกับอายุความของคดีที่กำลังจะหมดลงในอีก 3 ปีข้างหน้านะคะ เกือบทุกปีครอบครัวของเธอก็จะเดินทางมาที่ไทยนะคะ คือนอกจากจะมารำลึกถึงลูกสาวแล้ว ก็ยังต้องการไม่ให้การเสียชีวิตของลูกสาว แล้วก็ความพยายามต่อสู้ของครอบครัวที่มีมาตลอดเนี่ยจบลงไปพร้อมกับคดีค่ะ
ทำไมคุณพ่อถึงชอบรูปนี้ไว้
うん。
はい、どうしてです
友達、
รอยยิ้มที่สบายใจของโทโมโกะที่นายาสึอากิคาวาชิตะผู้เป็นพ่อยังจำได้
満足そうな、いつもこういう顔。
เป็นหนึ่งในภาพถ่ายของลูกสาวที่เขาชอบมากที่สุด
เขาบอกว่า
うん。
คือทางคุณโทโมโกะครับทำหน้าแบบนี้ตลอดครับก็คือหน้าที่แบบรู้สึกว่าเห็นลูกแล้วลูกเขาสบายใจมากที่สุดอย่างเงี้ยครับ
確かに、智子の笑顔と、
ใช่
みんな心が和むなと言ってます。で、智子と話をすると
はい
心が和むなと。
อืม
というような話を聞いてるんで、
はい
うん、私も疲れた時には、
はい
今智子がここにおればいいのになと思ったりしてます。プーシーの丘。
ภาพถ่ายเหล่านี้นายคาวาชิตะได้รับจากเพื่อนของโทโมโกะระหว่างที่เดินทางท่องเที่ยวในไทยก่อนเสียชีวิต
ใช่ครับ ครับ
これは
นอกจากรายละเอียดที่
ラオスですね。
อ๋ออันนี้เป็นลาว
ชัดเจนในความทรงจำเขายังเล่า
อืม
さあ、撮りました。これ私。
ว่าหากเป็นไปได้
อันนี้ก็คือ
เขามักจะย้อนเส้นทางที่ลูกสาวเคยไปทุกครั้งที่เขากลับมาติดตามคดี
ทางคุณคาวาชิตะ ครับแล้วก็อันนี้น่าจะเป็น
同じところですね。
ตรงนี้ก็เป็นที่เดียวกันนะครับถ้าดูจริงๆแล้วคือเป็นสถานที่ที่เดียวกัน
อย่างเช่นที่นี่เขาเล่าว่า ภาพนี้ถ่ายที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
これがアユタヤやったかな。
เขาและภรรยาเลือกนั่งจุดเดียวกับที่ลูกสาวเคยไป
この友達が私の家に。
รวมไปถึงที่เกสต์เฮาส์ในจังหวัดสุโขทัยที่โทโมโกะเคยฝากของก่อนเสียชีวิต แม้จะปิดกิจการแล้ว แต่คาวาชิตะก็ยังขอให้เจ้าของเปิดให้เข้าไป ทันทีที่เขาเดินทางไปถึงจังหวัดสุโขทัยในปีนี้ 25 พฤศจิกายน 2550 มีคนพบศพหญิงสาวระหว่างทางขึ้นวัดสะพานหิน เวลาประมาณ 13:28 น.หลังเกิดเหตุพยานหลักฐานที่พบมีเพียงขวดน้ำพลาสติกใสกับไม้กวาดที่มีรอยหักใหม่ๆบริเวณองค์พระที่อยู่ด้านบน ส่วนทรัพย์สินที่คาดว่าหายไปคือกระเป๋าที่ปรากฏตามภาพถ่าย กล้องถ่ายรูป พาสปอร์ต iPod สำหรับฟังเพลงหนึ่งเครื่อง ขณะที่พื้นที่เกิดเหตุในขณะนั้นมีหญ้าขึ้นรกและอยู่ไกลจากจุดขายตั๋ว การสอบปากคำพยานที่ขายตั๋วทางเข้าวัดพบว่าโทโมโกะซื้อตั๋วเข้าวัดและคาดว่าถึงบริเวณทางขึ้นวัดเวลาประมาณ 10:45 น.จากนั้นมีนักท่องเที่ยวญี่ปุ่น1คนตามโทโมโกะไปไม่ถึง5นาที ในเวลาไล่เลี่ยกันมีกลุ่มนักเรียน5คนไปถึงทางขึ้นวัดซึ่งมีภาพถ่ายยืนยัน จากคำให้การของพยานประกอบหลักฐานตามภาพถ่าย ตำรวจคาดว่าเหตุเกิดขึ้นในช่วงเวลา 10:45 น.ถึง 11 น.สอดคล้องกับข้อสันนิษฐานของแพทย์ที่ระบุว่าน่าจะเสียชีวิตก่อนชันสูตรพลิกศพ 4-6 ชั่วโมง ในตอนนั้นตำรวจมุ่งเน้นไปที่ผู้ต้องสงสัยใกล้ชิดเหตุการณ์คนในพื้นที่ 74 คน ตรวจสอบวัตถุพยาน 4 ครั้ง พบ DNA ของโทโมโกะที่เสื้อ 2 ปีถัดมาเจ้าหน้าที่ส่งวัตถุพยานให้นิติวิทยาศาสตร์ตรวจสอบอีกครั้ง พบ DNA คนอื่นที่ไม่สามารถจำแนกได้ที่บริเวณเสื้อ ขณะที่ขวดน้ำพบ DNA ของโทโมโกะ คราบเลือดที่ไม้กวาดไม่เพียงพอที่จะหา DNA ได้ แต่เจ้าหน้าที่พบ DNA บุคคลปริศนาที่ขอบกางเกงด้านหลัง
การแลกเปลี่ยน DNA จึงเกิดจากการเปลี่ยนจากตัวของผู้ต้องสงสัย ไปยังขอบกางเกงคุณโทโมโกะ ซึ่งลักษณะตรงนี้นะครับการต่อสู้กันเช่นนี้นะมันการทำให้เกิดการแลกเปลี่ยน DNA แบบแนบแน่น ซึ่งต่างจาก DNA ที่เกิดจากสัมผัสแบบผิวเผิน นะครับถ้าแบบผิวเผินเนี่ยมันจะไม่ อยู่คงทนนานเช่นนี้เพราะฉะนั้นเราจึงมั่นใจได้ว่า DNA ชุดนี้นะครับเป็น DNA ที่เกิดจากการแลกเปลี่ยน ในขณะต่อสู้กันระหว่างคุณโทโมโกะกับผู้ต้องสงสัย
ปี 2556 DSI รับเป็นคดีพิเศษ โดยเน้นการตรวจ DNA 96 คนกับผู้ต้องสงสัยเดิมตามสำนวนของตำรวจ รวมถึง DNA ตชด.ที่อยู่ในการฝึกในช่วงวันเกิดเหตุ แต่ไม่พบความสัมพันธ์ จนปี 2559 ชุดสืบสวน DSI นำวัตถุพยาน 3 ชิ้นไปให้ตำรวจโอซาก้าตรวจ ผลสอดคล้องเช่นเดียวกัน คือพบ DNA ที่ขอบกางเกงด้านหลัง และไม่พบที่วัตถุพยานอื่นๆขณะที่การประสานขอตรวจ DNA นักท่องเที่ยวญี่ปุ่น ระบุว่ายังไม่พร้อม ปี 2560-62 มีข้อมูลใหม่ของผู้ต้องสงสัย แต่เมื่อนำ DNA ไปตรวจไม่พบความสัมพันธ์เช่นกัน จนปี 2563 นำ DNA ที่เคยเก็บในคดีไปเปรียบเทียบกับฐานข้อมูลกลางนิติวิทยาศาสตร์หรือ Data Bank พบว่า DNA ตรงกับลักษณะของคนเอเชียตะวันออก
บุคคลผู้ใกล้ชิดเหตุการณ์เนี่ยเดินขึ้นไป และเดินลงมาโดยไม่พบคุณโทโมโกะ นั่นหมายความว่า คนที่ใกล้ชิดเหตุการณ์ก็ยังเหลืออีกหนึ่งท่าน ซึ่งตรงนี้ ถ้าเรานำข้อมูลบ่งชี้จากคำพยาน DNA Profile ที่พบว่าเกิดจากการต่อสู้ และ Data Bank บ่งชี้ว่าเป็นของคนเอเชียตะวันออก คิดว่าการ สืบสวนการสอบสวนก็มีทิศทางที่จะเดินต่อไปครับ
จนถึงขณะนี้ยังไม่มีพยานหลักฐานพบเพิ่มเติม ขณะที่อายุความของคดีเหลืออีกเพียง 3 ปีเท่านั้น นั่นหมายความว่าการติดตามตัวผู้กระทำความผิดมาลงโทษก็จะจบลงเช่นกัน แม้จะมีหลักฐานหรือพบผู้กระทำความผิดก็ไม่สามารถเอาผิดได้หากหมดอายุความ ทำให้พ่อของเธอต้องการที่จะให้ไม่มีกฎหมายจำกัดอายุความของคดีในไทย เหมือนญี่ปุ่นที่เพิ่งยกเลิกการกำหนดอายุความคดี
今までは政府の人で警察の人に、時効の撤廃については訴えてきました。お話ししてきましたけども、やはり国会議員にもそういうお願いというのはするのは大事なのかなと、ちょっと教えてほしいんですけども。
สำหรับการนับอายุความนับตั้งแต่เหตุการณ์เกิดขึ้น ขณะที่การกำหนดอายุความคดีอาญาตามกฎหมายไทยจะขึ้นอยู่กับฐานการกระทำความผิด เช่นโทษจำคุกตลอดชีวิตหรือประหารชีวิตมีอายุความ 20 ปี สำหรับโทษจำคุกกว่า 7 ปีแต่ยังไม่ถึง 20 ปี อายุความ 15 ปี โทษจำคุกกว่า 1 ปีถึง 7 ปี อายุความ 10 ปี และโทษจำคุกตั้งแต่ 1 ปีลงมาหรือโทษอย่างอื่นมีอายุความ 5 ปี นริศรา คินิมาน Thai PBS รายงาน